เอาไปเลยนะ
พอดีว่าที่บ้านของแกงเราเนี่ย
มันให้ง่ายจังวะนะ
ไม่ได้ว่ารวยอย่างเดียว
ขโมยมาเหมือนกันใช่ไหม
ไม่รวยได้ไงแล้วประเทศล่มจมขนาดนั้น
ไอ้ยูยังไม่หยุดอีกเหรอ
มาไปแล้วครับ
ยังอีกเหรอ
ไปแล้ว
ไอ้ชาวรีบไปทำรถให้เสร็จๆแล้วรู้เปล่า
ครับพ่อไปแล้วเนี่ย
ไปเลย
โอเคเดี๋ยวกลับไปอู่ก่อนเฮดิสรออยู่แสดงว่าออเดอร์รถเข้าที่อู่แล้ว มอไซค์ใครวะเนี่ยรุ่นอะไรวะยืมก่อนแล้วกัน ผมต้องข้ามสะพานไปอีกซีกหนึ่งของเมือง โอเคทางนี้เฮดิสน่าจะรออยู่นะ เพราะว่าถ้าเกิดเฮดิสไม่อยู่นี่แสดงว่าเฮดิสดูอู่ผมให้เฮดิสกับบางโพ แล้วก็บิลลี่นะครับจัดการที่อู่อยู่ตอนนี้ เฮ้ยขับดีเหมือนกันนะในคันนี้ โอเคเรากลับไปตรงอู่แท็กซี่เราก่อนนบปี้แล้วนบปี้นี่คือเฮนบใช่ไหมผมไม่รู้ โอเคกลับอู่แล้วก่อน พอใช้มอเตอร์ไซค์แล้วรู้สึกว่าขับง่ายขึ้นนะฮะ โอ้ยวันนี้เมืองดูโล่งๆนะ เมืองดูแบบดูสงบร่มเย็นมาก R6 เหรอครับ ใครทราบว่ารถรุ่นนี้คือรุ่นอะไรครับแป๊บหนึ่งผมไม่ดู มันคือรุ่นอะไรเอ่ยบอกผมหน่อยได้ไหม ไม่เอาเมียไปครับเราทำงานเราไม่เอาเมียไปด้วยนะฮะสวัสดี 5,500 คนครับสวัสดีครับ โอเคทางนี้นะอึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เฮดิสน่าจะรออยู่ ผู้กองเลเน่ รถดีดิรถฟรี <laughs> เฮ้ยยืมแป๊บเดียวเอง อย่าลืมกดแชร์และแฟนตัวยงกันนะครับแล้วก็วันเกิดตรงกับวันเกิดใครอย่าลืมอุ้ยเกือบชน นะครับอย่าลืมส่งบัตรประชาชนมาว่าเกิดวันนี้วันไหนที่ตรงกับวันไหนส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราส่งโปสการ์ดวันเกิดไปให้นะครับ รุ่น R1 เหรอเอาตกลง H2 R1 R1M ตกลงรุ่นอะไรคุณ ฮะเอาชัวร์ๆสักรุ่นหนึ่ง ดูคติ ขอแบบขอรุ่นชัวร์ๆสักรุ่นหนึ่ง โอเคลงทางนี้ ตอนนี้เฮียนบนะครับเอารถหรูเข้ามาให้ผมทำสีให้ที่นิวยอร์กดังนั้น เดี๋ยวเราต้องไป service เขาหน่อยนะครับ L ครับ L L L ขอน้ำเพิ่มหน่อยขอบคุณครับ เฮดิสรออยู่มั้ง ไหนยามาฮ่า R6 เอ้าพี่ฟานสวัสดีลาฮิมสวัสดี
อีกครับ
เฮ้ยนายเบียร์นายครับขาวขาว
ครับขาอะไรวะเอ้า
นายก็ดูดีครับคล้ายปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหน้องแย่งขิงอย่าไปสนตรงนั้น
สวัสดีสวัสดีเฮ้ยเฮดิสสวัสดี
เออ
โยฮันสวัสดี
เนี่ยจะเสร็จแล้วรถ
น้องแง่งแข็งน้องแง่งแข็งน้องแง่งขิงลูก
แย่งขิง
สวัสดีครับ หนูเจอพี่เตอร์ยังลูกเจอพี่เตอร์ยังครับ
เจอแล้วค่ะพี่เตอร์เล่นกับพี่เตอร์สนุกมาก
เหรอ
วันนี้น้องเตอร์ไป
บิลลี่ น้องเตอร์ติดเรียนพิเศษ ใครก็ได้ไปเอารถคันข้างหน้าเข้ามาจ่อตรงนี้เลย จ่อปิดปากทางอู่เลย มาเอารถเข้ามาอู่เลยเร็วเดี๋ยวจะเช็คทะเบียนแล้ว เดี๋ยวได้เริ่ม renovate บางโพเป็นไงบ้างคันนี้
อันนี้เอา
คันนี้เป็นไงบ้าง
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
แล้วเอา
เช็คระบบความร้อนเรียบร้อยอยู่
แล้วก็กระโปรงหลังไปทำสี
หลบหลบเลยหลบเลย
ถอย โอเคเช็คทีละคันเลยไอ้คันนี้คือเฮียนบเอามาให้เหรอ
ใช่
เพื่อนเฮีย
โอ้เพื่อนเฮียเข้ามา
อ๋อ
ไม่รู้เพื่อนคนไหนหรอก
ฟานนี่ลูกสาวหรือกุมารทองเนี่ย
เฮ้ยอย่าว่าน้อง เนี่ยต้อง
ถอยมา
ให้น้องทุกวันเลยเนี่ย กลัวน้อง
เหรอน้องได้ตัวขาวเหรอ
ถอยห่างห่างห่างนายห่าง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 
ชนเอ้ยชน เฮ้ย
เดี๋ยว
ทับตีนทับตีน ทับตีนโอ้ย ทับลูก
แล้วมึงนอนหาอะไรเนี่ย
ฮะมึงขับรถยังไงเนี่ยมึงไม่ดูลูก
โอ้ก็ดูมันนอนนี่บิลลี่
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้รถสีเขียวนั่นออเดอร์เหรอ แป๊บนึงนะออเดอร์เหรอแป๊บนึงแป๊บหลบดิ
ไม่ใช่
หลบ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 
ไอ้ลี่หลบลูก
ไอ้ลิมนี่ลูกไอ้ลิมนี่
ฮัลโหลครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยเสียงหลบเอ้ยเสียงดูเด็กดูเด็ก
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยคุณยิงทำไมเนี่ย เฮ้ยมึงยิงกูทำไมเนี่ยเฮ้ยรถอู่กู
เฮ้ย
ยิงมันยิงมัน
เฮ้ย กูไปทำอะไรพวกมึงวะ
อุ้ย แล้วเฮ้ย เฮ้ยไปเว้ยเฮ้ยไปรถยิง
นายเมียนายล่วง
ไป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  แบกขึ้นไปด้วย
เฮ้ยไป
เฮ้ยเพื่อนไปด้วย
เฮ้ยเร็ว
เร็วเร็วเร็วขึ้นรถเร็ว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 
เฮ้ยพี่ฟานดูพี่ฟานก่อน
ช้าถอยก่อนช้าถอยก่อน
เฮ้ยเฮดิสไล่ไปเฮดิสไล่มันไล่มัน
ไม่มีอะไรหรอกจ้าเขาจุดพลุนะ ไม่ได้
ฟานเด้งหน่อย
ไม่ได้
ไปเร็วพี่ชายไปเร็ว
นายถอยก่อนนาย
เฮ้ยดินระวังระวัง
เฮียมันมาทำไมวะ
เฮ้ย
เฮ้ยชาวลบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบลบลบ
อ๋อหนูอย่าออกไปนะหนูอยู่นี่นะ
เอาเด็กเก็บ
ฟาน
เฮ้ย
บิลลี่ดูฟาน
เฮ้ยเอาฟานไปลงเอาฟานไปโรงพยาบาล
มันทำเกินมาแล้วนุ้ย
เฮ้ยไรหิมเป็นไรมีใครเป็นไรไหมแท็กซี่มีใครเป็นไรไหมครับ เฮ้ยเป็นไรไหม
ตอนนี้ปลอดภัยครับ
เมื่อกี้ยิงไปได้สองสามคนอ่ะเป็นไรเปล่า เฮ้ยรถ
บิลลี่ไป
หาย
ฟ้าสาหัส
พาฟ้าไปโรงพยาบาลเลยพาฟ้าไปโรงพยาบาล คุณโค้ดเอาปืนกลคืนไปแล้วดิ ลูกอ่ะ
นายเมียนายไหนอ่ะ
ไอรินเป็นไรไหม
ไอ้ฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
ไอรินเป็นไรไหมลูกไอริน
ฉันเฝ้าไว้อยู่
ไอริน
เขาจุดพลุเสร็จแล้วเหรอคะ
โอ้โหน้องไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย
เสียงดูลูกก่อนนะ
ได้พี่ฉันบอกว่าเขาจุดพลุกัน
แป๊บนึงหยุด
เฮ้ย
พ่อใจเย็นพ่อ
เนี่ย
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
พ่อใจเย็นก่อนเมื่อกี้มีคนบุกมาเป็นพวกแก๊งไหนไม่
อะไรของลือ
ไม่
มันบอกว่าผมไม่
หรือหลบไปเลยเฮลิสว่าให้ลกมาทำเนี่ยลกครั้งไม่รู้กี่ล้างต่อกี่ล้าง ทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลยหรือ ทำไมลือเป็นคนอย่างนี้วะ
รถกำลังจะเช็คกันอยู่เฮียแล้วมันขับมาสองคัน
มันขับมาสองคันแล้วมันกระหน่ำเลย
แล้วลือไปหาเรื่องกับใครเขาไว้อ่ะ หรือไปสร้างเรื่องอะไรอีก
พ่อใจเย็นดิพ่อ
อยู่ที่นี่ก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
พ่อมันไม่มีใครตั้งใจอ่ะ
ว่าให้โอกาสลือมากี่ครั้งแล้วไอ้ชาวลิก
ไม่คิดว่ามันจะมา ทำแบบนี้เว้ย
โยฮัน
ถ้าหรือทำไม่ได้
มันอูกู
ทุกคนอาเทนา คงล็อกเรากลับให้หมด
ได้
กลับไปทำที่ Freelife รอช่างเอ็ก
เฮ้ย
พ่อผม
ว่าเสียหายไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ไม่รู้
พ่อ
ชวลิตข้าเคยบอกเลยใช่ไหมว่าทำอะไรให้คิดดีๆ
ก็
ทุกครั้งเจ้าทำอะไรเจ้าทำตามอารมณ์แล้วสุดท้ายผลมันเป็นยังไงเสียหายทุกรอบ
ก็เมื่อวานมันหาเรื่อง
แล้วมันหา
ใช่โอเค
ควบคุมตัวเองบ้างได้ไหม
ก็คุมตัวเองได้ตอนนี้ก็ปกติกำลังกลับมาทำรถคือโอเคยอมรับว่าเมื่อวานเนี้ยชาวลิตเอามีดไปเสียบเข้าที่ท้อง พ่อมาแป๊บนึง ได้ยินปะวะ ชวลิต ชวลิตมีเรื่องกับมันเองแหละ ชวลิตเอามีดไปเสียบที่ท้องของไอแซคมันแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เจ้าก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดอะไรทั้งนั้นน่ะแล้วสุดท้ายผลมันเป็นไงอ่ะใครที่ต้องมาคอยตามเช็ดตามล้างให้เจ้าอ่ะไม่ใช่เห็น
ไม่แต่มันไม่มีใครตั้งใจไงเข้าใจไหม
ก็พอทุกครั้งมันไม่เคยตั้งใจไงเฮดิสแล้วสุดท้ายผลมันเป็นยังไงล่ะก็เห็นเนี่ยว่ามันชิบหายวายวอดเนี่ย
ใช่แต่นี้ไม่ได้เข้าข้างมันคืออยู่ด้วยกันเข้าใจปะซ่อมรถกันอยู่และอยู่ดีมันก็มาใครจะไปรู้ว่าคนขับรถเข้ามาเราก็คิดว่าเป็นลูกค้าอยู่เดียวปืนมายิง
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ มีหลักฐานอยู่อ่ะ
แล้วตอนเนี้ยเฮียฟานอยู่โรงพยาบาล
เป็นไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้
โดนพวกมันยิง
เนี่ย พี่น้องมึงยังรักษาไว้ไม่ได้เลย
โอ้พ่อหูจะแตกอ่ะพ่อเอ้ยผมขอโทษพ่อ ผมไม่อยากจะมีเรื่องอ่ะมัน
ว่าไงคะ
ไอ้บางโพ
เอาเนี่ย
มึงเอาลกครึ่งเรือกับ FreeLife วังนี้วัวจะกลับวังนี้เข้าใจไหม วัวจะไปเยี่ยม
ทุกคันเลยเฮียทุกคันเลยเหรอ
ทุกครั้งที่วัวเอามา
อยู่ด้วยกันก่อนดิพ่อ
ไม่ต้องพูด
พ่อ อาเทน่าบอกพ่อให้หน่อยดีไหมทำได้เราซ่อมได้
หลังนิ่ง
เฮียบอกที่รักบอกพ่อให้หน่อยที่รักขอร้อง
เฮ้ยเฮีย
หรือไม่ต้องมาพูดไอเฮลิก
อยากมาขอร้องเรื่องนี้มัน พ่อแก้แล้วโชลิ
พ่อเราคุยกันได้พ่อรถทำได้ อาเทน่าช่วยหน่อย
เฮียเดี๋ยวผมซ่อมเองได้ไหม
ชวลิตรู้ไหมว่ารถคันนี้มันเป็นรถของคนสำคัญขนาดไหนอ่ะ
ก็ขอเวลาซ่อมมันหน่อยได้ไหมล่ะ
อัวบอกให้กลับ
ข้าช่วยไม่ได้จริงๆอะรอบเนี้ยเจ้าทำตัวเอง
ไป
เอาไงดี
ก็ขอเวลาซ่อมหน่อยได้ไหม มันยังพอซ่อมได้เฮีย
ตายแล้ว เอ้ยบางโพ
ว่าไง
เห็นนันนิ่งบอยไหม เอาคุณโก๊ตมา
อยู่ในรถ
แป๊บนึงนะเฮ้ยเฮดิสดูรถอะไรที่บูรณะได้ก็บูรณะเลย คุณโก๊ตว่าไงครับ
ถามจริง
จะบูรณะยังไงวะ
คุณ จะพาผมไปไหนเนี่ย
พาคุณไปหาดร.ลิวนะ
งั้นผมขับมอเตอร์ไซค์ตามได้ไหม
ได้แล้วแต่
เฮ้ยเดี๋ยวโจลิสฝากอู่ก่อนนะ เดี๋ยว
ก็ต้องขนอะ
เรื่องของแยงกี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าเราจะจบมันยังไงถ้าเกิดมันตามบุกเราอย่างนี้เรื่อยๆเราอยู่ไม่ได้อะ เพราะแยงกี้มันไม่ทำธุรกิจอะมัน ก็เดี๋ยวเราบุกแน่นอนแต่ตอนนี้จัดการเรื่องรถก่อนเพราะเรื่องสำคัญคือพ่อโมโหมาก เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงดร.ลิวเรียก โอเคคุณโก๊ตพร้อมครับ
แล้วมาให้บูรณะจะบูรณะยังไงวะเนี่ยสภาพ
บูรณะ
เดี๋ยวน่าจะต้องตามครับ อันนี้ดร.ริวเรียกเหรอ
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปจัดการครับเดี๋ยวจัดการ แต่เดี๋ยวดร.ริวเรียกผม เมื่อวานนี้ผมเอาของให้ดร.ริวเอาไปวิจัยครับเดี๋ยวเราไปดูดร.ริวก่อน ว่าดร.ริวต้องการจะบอกอะไรกับเรา เป็นชาวก็เหนื่อยผิดอีกแล้วชาวเอ้ยกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวถึงพี่ใหม่เดี๋ยวกินครับ โดนด่าอีกแล้วอ่ะ โคตรเฟลอ่ะ โอเค เราไปหาตรงนู้นก่อนผมว่าน่าจะมีอะไรสำคัญแน่นอนครับ มอไซค์ถ้าจอดโล่งไม่อยากจะคิดน่าจะระเบิดเลยแหละ ไหนๆก็แก้ตัวไม่ได้กลับไปเอาเลือดหัวพวกมัน เห็นด้วยครับ แต่เดี๋ยวไปหาดร.ริวก่อนนะ เพราะว่าเราต้องการหลักฐานในการจัดการคน เอาปืนคืนชาวเดี๋ยวขอคุณโก๊ตดูครับ คุณโก๊ตปืนของคุณโก๊ตยังอยู่ไหมอ่ะ ปืนกลกระบอกที่ผมคืนคุณโก๊ตไปอ่ะใช่
ยังอยู่นะ
โอเคเดี๋ยวค่อยเอาตรงนู้นก็ได้ โอเคเดี๋ยวคุณโก๊ตเอาปืนคืนให้ครับ มีดนี่ชอบฟันจังเลย เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอคุณโก๊ตคืนปืนให้แล้วเดี๋ยวเราวางแผนอีกทีนึง นะครับ รถคุณโก๊ตนี่มันยึกยักยึกยักไงไม่รู้ สงสัยแยงกี้อยากจบ story แม่งบุกมาแบบล่อพวกผมตรงนี้เลยอะ โหโคตร ไม่ฟังไม่อะไรเลยด้วย คือเมื่อวานคุณก็เห็นว่าแยงกี้เนี่ยมันเปรี้ยวตีนก่อน ผมก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้นอะ เอาคืนปืนของชาวได้ครับ แก๊งนี้ต้องหายไปตลอดกาลเฮ้ยเขาชอบอ่ะทุนต้องพง จัดให้ แต่ตอนนี้เราหาดร.ริวก่อนรอดูว่ามีความลับอะไร ดร.ริวคือคนที่ทำงานวิจัยนะครับ ใช่ครับปืนนี้นัดเดียวจอด โว้วคุณโก๊ตไม่โอ้คุณโก๊ตน่าจะโมโหอะไรสักอย่าง เนี่ยปืนแต่ปืนนี้มันแรงครับนัดเดียวจอดแต่ว่ามันต้องแม่นมากๆอ่ะ มันยิงแบบปุ้งทีละนัด บทของแยงกี้มันจบแล้ว รอดูครับ ถึงยังเอ่ย บอกไมเคิลเหรอ รอคุณโก๊ตพาไปเนี่ย
ผมขอพักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะรู้สึกเมารถ
ได้ครับคุณโก๊ต ไหนนะผมขอดูปืนผมก่อน เนี่ยกระบอกเนี้ยมันยิงได้แต่มันช้ามากเลย เป็นไงบ้างคุณโก๊ต ด็อกเตอร์ริวล่ะ
พอโอเคพอได้แล้ว
โอเค
โอเค
รถคุณ ไหวนะ
พอไหวอยู่
คุณโก๊ตเมารถครับทุกคน .50 นัดเดียวลงนรกเมื่อกี้ใครก็เห็นนัดเดียวนอนเอื้อบเลือด อ้วกแตกเลยอะ เดี๋ยวตามไปก่อน มาถึงก็มันเลยขอบคุณครับ โอ้
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ขอโทษ โอเคโอเคผมจะตามห่างๆ ตรงนี้เหรอ
ใช่เข้าไปข้างในเนี่ย
โอเคโอเคถึงแล้ว ขับเองเมาเองคุณโก๊ต อาหลิวอยู่โมดิฟายใหม่เลยกระบอกนี้เดี๋ยวให้อาหลิวลองปั้นให้ดูครับ เดี๋ยวขอครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูดร.ริวก่อน นัดเดียวเที่ยวสวรรค์ คุณโก๊ต
ว่าไง
ถ้าเกิด วันนี้ผมว่าผมอาจจะมีเรื่องอะแต่ผมก็อยากจบสงครามนะเพราะว่า ไอ้แก๊งแยงกี้อะ มันคือเข้าใจไหมผมทำงานอู่อะผมอู่ผมอยู่ที่สว่างแม่งนึกจะมายิงแม่งก็ยิงอะ แต่พวกมันอะขายยาพวกมันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่ามันอยู่ไหน ถ้าเกิดผมจะล่าจริงคุณโก๊ตช่วยผมได้ไหมอะ
ได้สิ
โอ้
ทำอะไร
ดร.ริวสวัสดีครับ
เอ้า ใครอ๋อสวัสดีครับคุณชวลิต
ชวลิต สองคนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะคุณทำอะไรเขาอยู่อ่ะ
ชาร์จแบตครับชาร์จแบตขาแล้วก็ชาร์จแบตตัว
อ๋อนี่คือเอ้า Running Boy ก็ต้องชาร์จแบตขาด้วยเหรอ
Running Boy ต้องชาร์จแบตขาด้วยเพราะว่าขามันยังไม่เสถียรเท่าไหร่ครับ
Running Boy ได้ยินพี่ไหม
ได้ยินฮะ
เมื่อยปะวะนี่คือ
เมื่อยมาก
ชาร์จแบตอยู่เหรอ
ใช่ แต่ไม่ใช่ท่านี้ก็ชาร์จไม่ได้
ต้องล็อกเข่าไว้อะต้องล็อกท่านี้เอาไว้
งั้นดร.ริวแสดงว่า Running Boy ขาช่วงล่างเนี่ยตัดออกไปเลยเหรอแล้วใส่เป็นขากลเอาเหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้วอย่างนี้หำสมิดาของ Running Boy อ่ะ
ฮัมสมิดาก็เหลือไว้อยู่ฮะเหลือเป็นแหว่งๆ
ขาไงตัดแค่ขาใจเย็น
กำลังจินตนาการภาพว่าตัดต้นขาพอเลยขาขึ้นมาก็เป็นฮัมสมิดาใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นทรงเหมือนชุดว่ายน้ำผู้หญิงอะฮะ
อ๋อก็คืออวัยวะก็คือขาเสียบเข้าสองข้างแล้วก็ฮัมสมิดาตรงกลาง
ประมาณนั้นครับ
Running Boy
คุณชวลิต ไอ
ผมเปิด Android ระเบิดปฏิบัติการเริ่มตึ๊ด
ชาร์จแบตอยู่
เริ่มต้นระบบปฏิบัติการ
ดีใจ
หวังว่าวงจรคงไม่มีอันไหนช็อต
ครับผม
เมื่อวานผมให้แป้งพับคุณไปอันนี้เอาไปอีกอันนึง คืออันเนี้ยที่ผมให้คุณไปตั้งแต่เมื่อวานอ่ะผมได้มาจากการบุกจับยาเสพติดแต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นแป้งพับ ของเฮล่าผมก็เลยงงตกลงคุณวิจัยแล้วมันออกมาเป็นยังไงอ่ะ
ผมไปตรวจมาแล้วมันก็ยังเป็นสารเสพติดนั่นแหละแต่มันเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ เขาเรียกว่า เหมือนเทคโนโลยีแบบหนึ่งคือสารเนี้ยมันจะแปลงเป็นอะไรก็ได้ อย่างเบอร์เกอร์มันก็เป็นได้เป็นแป้งพับก็ได้เป็นลิปสติกก็ได้นะ แต่ที่ผมไปวิจัยมาเมื่อวานเนี่ยผมแยกสารออกมาแล้ว เนี่ยมันคือสารตัวเนี้ย
งั้นตามที่ผมเข้าใจคือ ที่ไอยาเสพติดตัวเนี้ยมันโดนจับไม่ได้มาเป็นสิบสิบปีเพราะว่า มันเอาไปแปลงรูปเป็น ของอะไรก็ได้เงี้ยแปลงเป็นแป้งพับลิปสติก
ใช่ครับ
แม้แต่แฮมเบอร์เกอร์ก็แปลงได้ดังนั้น เวลาตำรวจบุกไปจับก็จับได้แต่แฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนเป็นสารตั้งต้นอย่างเงี้ยเหรอ
ลักษณะของยาเท่าที่ผมรู้มามันจะทำให้ คนเรารู้สึกตื่นตัวตลอดเวลาแล้วก็ที่สำคัญ หูจะมีอาการแว่วเป็นพิเศษ ถูกไหมครับดร.ริว
ถูกครับ จะหลอนๆเป็นช่วงๆครับ
โอ้ my god น่ากลัวว่ะมันแสดงว่าแม้แต่น้ำเปล่าก็เป็นสารเสพติดตัวนี้ได้เหรอ
ประมาณนั้นครับเช่นขวดน้ำอะไรเงี้ยที่สิ่งของที่เราจับได้อะ
โอ้ my god คุณเมย์วันนี้อากาศแจ่มใสไหม เรียกคุณเมย์ซะแล้ว แต่มันเสียงคุณเมย์อ่ะผมก็คิดถึงคุณเมย์อ่ะแอนดรอยวันนี้อากาศสดใสไหม
ฉันตรวจสอบสภาพบรรยากาศแล้วมีเมฆครึ้มเป็นจำนวนมากอากาศค่อนข้างไม่สดใส กรุณาพกร่มออกจากบ้าน
โอเค Running Boy วันนี้ อากาศสดใสไหม
วันนี้อากาศไม่สดใส
เดี๋ยว
ฝนตกนะครับ
เป็นบางครา
Android แบตเท่าไหร่
ฝนตกเฉยเลย
ระบบปฏิบัติการแบตชาร์จ 45%
AirDrop
เดี๋ยว
airdrop ตก
ดรริว
ไม่ใช่พับไม่ใช่พับบี
เอออยู่ท่านี้ไปก่อน
งั้นเดี๋ยวผมไปจัดการเรื่องตรงนั้นแล้วกัน ขอบคุณนะครับดรริว
สวัสดีครับผม
ลันนี่บอยแบตเต็มยังตามมา
ฮะโอเคฮะ ไปนะ
ตามคุณโก๊ต
ถอดอย่าลืมถอดสายอะ
โอเค
ปืนที่คุณหานี่
เดี๋ยวผม
ปืนพกใช่ไหม หรือว่าปืน
ปืนกลน่ะ
ปืนกลโอเค
พอดีเพื่อนที่โรงเรียน เขาจำได้เขาเลยถามว่าคุณโก๊ตพอจะมีไหม สวัสดีทุกคนครับทักทายครับ
เดี๋ยวผมไปค้นในรถ
ลันนี่บอยโอเคนะ
โอเคฮะ
เดี๋ยวผมกลับไปที่อู่แท็กซี่ก่อนถ้าคุณโก๊ตสะดวกก็ตามมานะ
งั้นเดี๋ยวผมขอค้นในรถก่อนแล้วกันนะว่าผมได้เอาปืนมาหรือเปล่า
ได้ครับเดี๋ยวผมกลับอู่ก่อนตอนนี้น่าจะมีงาน แล้วนี่บอยไปกับพี่เปล่า
ก็ได้ฮะไปฮะ
แล้วอย่างนี้ เขาผ่า ฮัมสบิดาออกอย่างเงี้ย แล้วเกิดเราจะมีแฟนอ๋อไม่อ๋อยังอยู่อยู่เหรอ
ยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะ
เรามีแฟนยังเนี่ย
ยังฮะ
คือเขาแล้วรู้สึกไงว่าตอนที่เขาเอามีดเขาดร.ริวเอา มีดตัดขาออกเลยเหรอ
เขาฉีดยาสลบไปผมอ่ะ
อ๋อฉีดยาสลบแล้วก็เอามีดตัด
ใช่ ก็ถ้าปกติมันก็เดินได้พี่แต่ผมอยากเร็วเหมือนเดิมผมเลยยอมเสียสละ
อ๋อการเปลี่ยนขาเป็นอย่างนี้มันทำให้เราสามารถวิ่งเร็วได้เหมือนเดิมถูกไหม
ใช่ฮะ
แล้วเกิดเองบาดเจ็บอีกคราวหน้าเองไม่ต้องตัดฮัมสบิดาเหรอ
มันคงไม่ถึงขนาดต้องตัดมั้งพี่
เหรอ อย่าตายอีกล่ะ
ไม่ตายฮะ
แล้วอยู่นี่มา5 ปีก็คือนอนอยู่ในห้องผ่าตัดแล้วก็รอวิจัยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ฮะ
โอ้โหโคตรน่าสงสารเลย พี่ต้องกลับไปที่อู่ก่อนนะเมื่อกี้มีเรื่องอ่ะแล้วปืนให้ไปยิงไปแล้วใช่ไหม
ใช่เมื่อวานผมคืนพี่ไปแล้วนะ
อ่า
พี่เฉาไม่ใส่เสื้อหรอไม่หนาวเหรอคะ
เสื้อหายแต่เมื่อคืนเดี๋ยวค่อยไปซื้อที่ร้าน เมื่อคืนมันเสื้อมันติดเลือดอ่ะ
อ๋อ
นอนคุกเมื่อคืนนึงแม่งโคตรเหงาเลย เมื่อกี้ทำไมได้ยินเสียงคนกระซิบไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบเหมือนพี่ปะ
เสียงผู้หญิงเหรอฮะ
พี่ได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบ
กระซิบว่าไงอะ
มันกระซิบแบบฟังไม่รู้เรื่องอะแต่เป็นเสียงผู้หญิงกระซิบอะ เราไปทำอะไรผิดลูกผิดเมียใครไว้เปล่า
ไม่มี
เฮ้ย
เมื่อวานมีผู้หญิงเอาดอกไม้มาให้ผมด้วย
ใครเอาดอกไม้มาให้
ไอ้ผมสั้น
ชื่ออะไร เฮ้ยมึงขั้วลันนิ่งเกอร์เหรอ
ไม่ใช่มันอยู่ดีมันถือมาให้แล้วผมก็บอกไม่เอา
ต้องอย่างเงี้ยเป็นน้องกูมันต้องอย่างเงี้ย
ผมไม่ชอบผู้หญิงผมสั้น
ชอบแบบไหนชอบแบบผมยาวเหรอ ชอบแบบมิวไหม
อ๋อไม่
จะได้ง่อย
ไม่ชอบแล้ว
โอ้เมียมาว่ะ
ไม่ชอบคนแก่
ไม่ชอบคนแก่
จะดูว่ามัน เหมือนเดิมตุ้มตาม
นายจ๋า
ว่าไงล่ะฮิมเกิดอะไรขึ้น
มันมีคนมายิงพวกผมอ่ะ
เอาไปดูไหนไป
หลังอ่ะ
เร็วเร็ว
เอ้าชิบหาย
เชี่ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ใครมายิงมันวะ
ใจเย็นนะละฮิม
ใช่ นี่เลยนายจ๋า พวกมันอำมหิตมาก
ใจเย็นคุณลักกี้สวัสดีครับ อ่ะ เขาโดนยิงเหรอ
ใครทำน้องผม
ดูจากศพไม่น่าจะโดนยิงอ่ะเช้า
ใครทำน้องผม
ไอ้เหี้ยก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ก่อนอันนี้มันมีคนผิวสี2 คนมาขอให้ผมไปส่งจริงๆวันนี้อู่มันปิดแต่ผมก็เลยเห็นมันแบบมาขอความช่วยเหลือมันจำเป็นที่จะต้องไปที่จุดหนึ่งผมก็เลยส่งลูกน้องผม2 คนไป แล้วเนี่ยออกมาหน่อยเดียวเองผมได้ยินเสียงปืนแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นเลย
น่าจะเป็นพวกยังกี้ครับนายจ๋า
เป็นคนผิวสีเหรอ
ใช่กับน้องผมเนี่ย
ผมเห็นเป็นมันเป็นคนผิวสีอ่ะมาขอความช่วยเหลือให้แบบว่าแท็กซี่ไปส่ง
คนนี้ผมจำได้เขาเป็นน้องคุณแฟรงก์เฟิร์ตไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ทำไมมาทำกับน้องผมอย่างเงี้ย
คือมันเหมาแท็กซี่2 คันแต่ว่าคนที่โดนยิงคือคนนี้
ใช่ครับ
แล้วเขาตายแล้วเหรอนะ
น่าจะตายแล้วครับ
ตายแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเรียกตำรวจมาแล้วกันเอางี้ เฮดิส คุณโก๊ต กูฝากหน้าที่ดูแลเด็กๆกับอู่ไว้ก่อน โยฮันทำข่าวหน่อยโยฮัน
พี่ครับคุณนักข่าว
เอางี้นะฟังผมนะ แท็กซี่ทุกคนพวกคุณ มีบุญคุณกับผม นะครับพวกคุณช่วยเหลือผมมาตลอด ดังนั้นผมบอกมาแล้วว่าผมเปิดศึกกับมันแต่ไม่ให้มันมาทำร้ายคนขับแท็กซี่แต่มันดันเล่นนอกกฎมันมาทำร้ายคนขับแท็กซี่ แล้วมันทำน้องคุณแฟรงก์เฟิร์ตพวกคุณ ในฐานะที่เป็นหน่วยข่าวกรองผมว่าพวกคุณน่าจะหามันไม่ยากดังนั้น คุณอยากให้ผมจัดการใครพวกคุณขับรถออกไปหาเลยแล้วพวกคุณเรียกผม
ได้เลย
เดี๋ยวผมจัดการเอง ไป ผมเก็บไปเอง
เราน่าจะสืบกันไม่ยากหรอกหลักฐานมันขนาดเนี้ย
งั้นคุณมาเอานี่ก่อนมาชวลิต
ครับผม ตามล่ายังกี้เจอที่ไหนบอกผมเลยผมจะไปยิงหน้ามันถึงที่
พวกเราตามล่าพวกยังกี้
เช็คด้วยนะว่ามีกระสุนหรือเปล่า
ทำไมมันทำแบบนี้วะ
โอเคได้ปืนละ
เฮ้ยงั้นมึงเอาลูกกูอะ ไปคอนโด
เฮ้ยพี่ฟานเป็นไงบ้างพี่ฟานเป็นไงบ้าง
ฟานเหรอหมอห้ามเข้าเยี่ยมมาดิ
บาดเจ็บเหรอ
ใช่บาดเจ็บ
ใช่
แต่หมอเลยห้ามเยี่ยมก่อนพอดีฉุกเฉินอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกลับไปที่อู่ก่อน
นายก็เดี๋ยวผม
งั้นเดี๋ยว
คอนโดแล้ว
น่าจะมีเรื่องว่ะ คุณลักกี้หาเลยนะครับหาเมื่อไหร่ผม หาเจอเมื่อไหร่มาบอกผมที่อู่ผมนะ
งั้นขิงนี่แล้ว
ชื่อไอรีน
ได้ปืนแล้วครับ มันไม่จบเว้ยเฮดิสคือมึงเข้าใจไหมว่า มันยิงกูกูเข้าใจมันมาบุกอู่กูกูเข้าใจแต่ไม่ใช่มีสงครามกันแล้วมันทำร้ายคนขับแท็กซี่
ใช่ ตอนนี้
เอ้าปืนไม่มีกระสุนว่ะ
มันไม่เล่นมึง
ไอเสงโดดทีดิ
มันไม่เล่นกู มันเล่นคนรอบข้างไง
งั้นวันนี้ต้องเอามัน คุณโก๊ตปืนไม่มีกระสุนน่ะ
โอเค เดี๋ยวผมไปดูที่รถก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ แต่ยังไงวันนี้เดี๋ยวกูออกไปลุยเอง พวกมึงก็รอ standby อยู่นี่แล้วกันถ้ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวกูบอกดัง
ขาเป็นไงบ้างเนี่ย
โคตร
เป็นไงบ้างมีการรายงานหรือยัง
ยังเลย
รออยู่ผมเอาให้คุณแล้วนะ